เบื่อไหมที่หันไปทางไหนก็เจอแต่คนพูดถึงเกม Monster Hunter Wilds แต่ผมเองบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่ไม่ใช่ชอบแนวนี้ หรือบอกว่าเฮ้ยมันไม่สนุกเลยสำหรับผมนะครับ ผมขอแนะนำเลยอีกหนึ่งเกมที่ออกมาจำหน่ายในช่วงไล่เลี่ยกันนะครับ กับตัวเกมตระกูล YAKUZA นั่นเองนะครับ ที่อยู่ในมือของผมตอนนี้เลยนะครับ กับตัวเวอร์ชัน PlayStation 4 ใครซื้อตัวเวอร์ชัน Play 4 ไว้นะครับเอาไปเล่นบนตัว PlayStation 5 อัปเกรดฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียกระตังเพิ่มแต่อย่างใดดังนั้นคุ้ม 2 ต่อนะครับ ถ้าใครซื้อตัวแผ่นเวอร์ชัน PS4 นะครับ ก็ผมเองก็ได้มาจากคุณแบงค์นะครับ คุณแบงค์ได้ให้ยืมมา ก็เรียกว่าต้องขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ทำให้ตัวผมเองนั้น วางมือตัวเกม Monster Hunter Wilds ได้เลยนะครับ เพราะความเรียบง่ายความสนุกสนานของตัวเกมซีรีส์ YAKUZA นั่นแหละนะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนที่ได้เล่นตัวภาคก่อนๆหน้านี้ หรือตั้งแต่ในยุคอดีตนะครับ ก็คงจะรู้ว่าการพัฒนาตัวเกมซีรีส์ตัวนี้ของทางค่ายเซกาก็เหมือนกับว่าเขารู้นะครับว่าจริตของคนที่จะเล่นตัวเกมแนวประเภทนี้ล่ะต้องการอะไรบ้างนะครับ ภาพที่ดูสวยงามนะครับ การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วว่องไวนะครับ การต่อ combo ที่ดูแล้ว มีท่วงท่าที่สวยงามนะครับ และตัว speed ของตัวเกมนั้นที่ค่อนข้างจะมีความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฉาก skip ต่างๆนะครับ กดข้ามปุ๊บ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 ได้เลยนะครับ เรียกว่าอยากจะบู๊ก็บู๊ได้ทันทีนะครับ หรือว่าแม้แต่ตัวละครสาวๆภายในเกมนี้นะครับ ก็โอ้โหสวยสดงดงามจริงๆนะครับ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับ อย่างเช่นเจ้าเสือน้อยนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าคงจะมีไม่เยอะนะครับ อยู่ๆเล่นไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เจอไก่ซะงั้นนะครับ เลี้ยงไก่ซะงั้นอีกโอ้โห เป็นอะไรที่ก็อีหยังวะนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารนะครับ ก็มีอีเวนต์ย่อยๆ ให้เราได้เพลิดเพลินไปนะครับในช่วงเวลาที่เราเล่นนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวท่วงท่า combo ต่างๆนะครับ skill ในการปลดล็อกต่างๆ ก็ มีเป็นตามแบบฉบับของตระกูลซีรีส์ YAKUZA อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเหล่าศัตรูต่างๆ บางคนอาจจะบอกว่ามันดูง่ายเกินไปไหมกระจอกเกินไปไหมดูจำเจเกินไปไหมนะครับ ก็อาจจะบอกแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ด้วยในเรื่องของตัวเกมนั้นที่มันมี speed ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ผมก็เลยทำให้ในเรื่องของตัวการซ้ำซากจำเจตรงนี้ดูมันไม่ค่อยน่าเบื่อสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ พอเวลาเจอเหล่าบอสนะครับ บางจุดเนี่ยเราก็นึกว่าอาจจะแบบหมูหมูง่ายๆนะครับ เล่นยังไงก็ผ่านนะครับ แต่พอเล่นไปได้สักระยะหนึ่งก็ถือว่าตึงมือได้เหมือนกันนะครับกับเหล่าบอสในบางช่วงบางเวลานะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเนื้อเรื่อง ถ้าใครอยากจะเสพเนื้อเรื่อง ผมก็มองว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเองบางครั้งก็ดูอมยิ้มได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเองก็เห็นเหล่าโปรดิวเซอร์นะครับที่คิดมุกหรือว่าคิดแก๊กต่างๆ ที่มันออกมาในตระกูลซีรีส์ YAKUZA นะครับ มันก็จะมีอะไรดูแผลงๆแปลกๆนะครับ บางครั้งก็จะดูว่าเอ้ยมันดูติดตลก ดูเป็นทีเล่นทีจริงเกินไปหรือเปล่านะครับ แบบแนวเฮฮาใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเมื่อเจอฉากที่มันดูโหดๆมันก็มีเหมือนกันนะครับกับตระกูลซีรีส์ YAKUZA นะครับ ถ้าหากใคร ที่อยากจะหาตัวเกมเล่นในเวลานี้นะ และมันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้ผมวางมือตัวเกม Monster Hunter Wilds ก่อนเลยนะ เพื่อที่จะมาเล่นตัวเกมซีรีส์ YAKUZA ตัวนี้ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ใครที่ชอบเกมแอคชั่นจัดไปได้เลยนะครับ ผมลองมาแล้วสัมผัสมาแล้วนะครับ ว่ามันสนุกจริงๆ กับตัวเกมนี้เล่นง่ายนะครับ ไปเรื่อยๆ ชิลๆนะครับ หรืออยากจะจริงจังหน่อย จะเอาแบบ speedrun ก็ได้นะครับตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะมี speed ตัวเกมค่อนข้างที่จะเร็วอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เล่นปุ๊บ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 นะข้ามข้ามเอาแบบแนวบู๊ก็ได้จะเอาแบบแนวสายชิลนะครับ slow ลง slow life ทำโน่นทำนี่ก็มีหมดนะครับในตัวเกมซีรีส์ YAKUZA ภาค Pirate ตัวนี้นะครับเรียกว่ามันก็เข้าธีมกับในช่วง อากาศนะครับที่บ้านเราตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนกันแล้วนะครับ ก็เฮฮาปาร์ตี้กันได้นะครับ ใครที่ยังไม่ลองแนะนำเลยกับ YAKUZA Like a Dragon นะครับ Pirate in Hawaii และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ